ร้านขายไทยมีมันยังเป็นปีสิบเอ็ดมีทางเข้าสองทาง มีร้านขายวินโดว์ฝั่งนี้มันเป็นขี้วินโดว์เหรอ ขี้วินโดว์เหรอ อยู่ที่ร้านเขาเอารถมอไซค์เขาเอามาจอดขวางหน้าบัณฑิตอิเล็กทรอนิกส์กับขี้วินโดว์เหรอ รูปรถมอไซค์เอามาจอดขวางร้านขายขี้วินโดว์เหรอ ร้านขายขี้วินโดว์เหรอ รูป มีทุกคลิป รูปรถมอไซค์ลุงเอามาจอดขวางร้านขายขี้วินโดว์เหรอ ร้านแฟกเหรอขี้วินโดว์รูปลุงเอารถมอเตอร์ไซค์มาขวางร้านขายขี้วินโดว์เหรอ ลุงเอามอไซค์มาจอดขวางร้านขายขี้วินโดว์ไอ้สี่เหลี่ยมๆมันเป็นวินโดว์มีเหรอ สีมัน ออกไม่ ยายทอกกิ้งดิกขี้วินโดว์เหรอ ยายทอกกิ้งดิก ปวดเออเจ็บเออตรงไหนดีขี้วินโดว์ รถมอไซค์ลุงเอามาจอดขวางร้านขี้วินโดว์